สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Tantaros จูเนียร์อีกครั้งกับเกม Moonlighter วันนี้ทุกคนอาจจะสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดแปลกไปจากเดิมก็คือตอนเนี้ย ผมไม่ใช่แค่ภาพ JPEG อะไรต่อไปแล้วนะครับไม่ใช่แค่ไฟล์รูปภาพแล้วนะครับผมขยับได้แล้วนะ เป็นการ มีมีความพัฒนาครับมีความพัฒนาและผมยินดีกับความพัฒนานี้มาก งั้นวันนี้เราจะไปตามแผนเดิมเลยนะครับ คือเราจะไปจัดการเป็น บอส dungeon ล่าสุดที่เราลุย มันจะอารมณ์เหมือนเป็น dungeon ไฟฟ้าอะไรแบบนั้นนะครับ อ่า สำหรับจุดนี้นะครับผม เดี๋ยว รู้สึกผมจะมี quest เหลือไว้อยู่สำหรับตอนเช้า เพราะงั้นผมต้องผ่าน dungeon นี้ในตอนกลางคืนไม่ก็ต้องไปรอคืนในวันพรุ่งนี้ไปเลย เดี๋ยวผมขอเก็บของที่ผมไปหามาก่อนหน้านี้ก่อนนะครับผม โดยในล่าสุดผมก็ทำการฟาร์มมาแล้วก็ ทำเป็นอาวุธล่าสุดเหมือนเดิมครับแล้วก็ตีบวกไปถึงระดับสามเลยอย่างที่เห็นนะครับผม ชุดก่อนนี่รู้สึกจะตีบวกได้ครั้งเดียวผมก็ตีบวกมาเรียบร้อยครับ โดยของโดยพวกแหวนที่ผมจะใส่ก็ก็จะมีอันเดิมก็คือจะให้เกาะทุกครั้งที่ขึ้นชั้นใหม่ แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตอนไปถึงบอสนี่เราจะได้ใช้ประโยชน์จากแหวนอันนี้หรือเปล่าแต่ผมค่อนข้างเห็นประโยชน์จากมันมากเลยตอนลุยในดันนี้ เพราะว่ามันจะมีพื้นที่เป็นพื้นที่มันเป็นเหมือนไฟฟ้าช็อตอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วไอ้แหวนเนี่ยมันจะทำให้เราไม่โดนช็อตจากพวกนั้นได้ งั้นก็ ผมขอไป หาซื้อยงซื้อยาอะไรก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็ผมเพิ่งรู้ตัวอย่างหนึ่งว่ามันมียาที่เป็นอย่างอื่นอีกอย่างเช่นอันนี้คือเพิ่มเลือดเต็มๆเลย อันนี้คือจะเป็นพวกยาที่เหมือนจะแบบนำทางเราไปสู่ ทางที่ถูกต้องทางที่จะไปชั้นต่อไปอะครับ อันนี้เป็นยาเปิดแบบอะไรแบบนี้ผมเพิ่งผมเพิ่งรู้ตัวว่ามี ผม ผม ผมจำไม่ได้แล้วผมลืมมาดูตรงจุดนี้ผมดูแต่ตรงส่วนที่มันเป็น potion ที่เพิ่มเลือดอะ เลยแล้วครับ เอาล่ะไปทางนี้ก่อนเลยแล้วกัน โอ้โหมาเจอมาถึงก็เจออันนี้ก่อนเลยโอ้ยมาถึงเกาะก็หายเลย ไม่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  อุ้ยเมื่อกี้สลามเข้ามาไม่ทันเห็น มาขนาดนี้ไม่ใช่ทางที่ถูกแล้วล่ะ หรือว่าโอ๊ยชิบหายแล้ว โอ้ยมันเปลืองก่อนนะเนี่ยโอ้โหยังจะโดนอีกเหรอ นึกว่ามันไม่โดนแล้วอ่ะ hitbox ไกลนะเราน่ะ มีของอะไรไหมอุ้ย เอา เอาว่า โอ้ จากของ dungeon ก่อนหน้านี้เหรอขายได้ราคาแพงอยู่นะ เนี่ยไออันนี้ผมเผลอเผลอขายไป ห้าหมื่นผมน่าจะขายสักแบบหลักแสนอะไรเงี้ย ถ้าดันเจอของอันนี้เนี่ยนะ มีโน้ตด้วย ไหนดูสิ แทบจะไม่มีฮีโร่ที่จะเข้ามา ใน dungeon นี้เลย ถ้าฉันได้ ของมาจากชั้นสองหรือชั้นสามแล้วก็ มันจะต้องเป็นที่โด่งดังแน่นอน โด่งดังไหมล่ะเดี๋ยวจะโครงกระดูกเนี่ย ไอ้นี่ไม่ต้องสู้ผ่านไปได้เลย ยังจะโดนพอดอีก โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว Guardian คือไม่ให้สับสนกับพวกการ์ด ไม่ การ์ดตัวเล็ก Guardian อะตัวใหญ่มาก สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่อยู่ในก้นลึกของ dungeon ต่อหน้ากล่องขนาดใหญ่ แต่ฉันยังผ่านพวกมันไปไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียว ไม่เคยมีใครทำได้ ฉันไม่เคยคิดว่าจะมีใครเคยเห็น Desert และก็ Tech Guardian เลยด้วยซ้ำนะ แต่เกียรติยศนั้นจะเป็นของฉัน หนึ่งแต้มต่อคนที่ถูกคนอื่นเรียกว่าไอ้บ้าผี ฉันสงสัยจังเลยนะว่าจะมีสมบัติอะไรซ่อนอยู่หลังพวกมันน่ะ ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตสีส้มแปลกๆนั่นก็ดูสนใจอยู่แค่ Guardian นะ อืม ไอ้สิ่งมีชีวิตส้มนี่สุดท้ายคือไอ้ตัวที่มาตาย ในห้องเดียวกับพ่อเรานั่นหรือเปล่า ผมก็เริ่มงงงลืมลืมเนื้อเรื่องไปบ้างแล้ว ยิ่งเป็นคนที่ลืมอยู่นะ พวกยามเฝ้าระวังได้รายงานถึง position แปลกๆมาอย่างล่าช้า รายงานของพวกมันและสถานที่มันไม่ตรงกับ เส้นทางที่พวกมันได้รับมอบหมาย มันเหมือนกับว่าอยู่ๆก็ถูก teleport ไปทั่วไปหมดเลย อืม เอาจริงๆผมสู้กับไอ้พวกนี้ ยากมากเลยนะ ในความรู้สึกผมโอ๊ย โอ๊ยอยู่นิ่งๆได้ไหมเนี่ย โอ้ อย่า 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 โอ้ยอยู่นิ่งๆได้ไหม โอ้โหท่าน นี่ไม่โดนโอ้ โอ้ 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 นี่ ยังยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ ไหนดูสิ อย่า อย่าระเบิดอ่ะ อย่าช็อตไฟ อย่า ต่อยไม่โดน นี่แหละ นี่ไงเจอแล้ว ไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตสีส้มนั่นก็เอาแต่ซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆการเดียน ต้องมีอะไรบางอย่างที่พิเศษเกี่ยวกับพวกมันแน่ๆ แกมบิน แกมบิน What is gambling? ถ้าฉันแค่เป็นมนุษย์แกมบินแล้วก็มันหมายถึงอะไรหมายถึงหมายถึง พนันเหรอหรือยังไงหรือแกมบินมันคืออะไร และฉันก็อยู่ในดันเจียนกับสิ่งมีชีวิตที่สามารถจบชีวิต ของคนคนหนึ่งได้ ดังนั้นใช่ ฉันนี่แหละ gambling man เอ๊ะมันหมายถึงพนันใช่ไหม ยอดนักพนันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมน่าจะอย่างนั้นใช่ไหม ฉันบอกได้เลยว่าการ์เด้นพวกนี้มันเชื่อมต่อกับประตูที่ห้าข้างนอกของไลโนกาแน่ๆฉันหมายถึง การ์เดียนสี่ตัว แล้วก็ รูปร่างประหลาดสี่อันรอบๆประตูนั่น คณิตง่ายๆใช่ไหมล่ะ บางทีไอ้สิ่งมีชีวิตสีส้มตัวนั้นอาจจะรู้มากกว่านี้ ดูเหมือนว่ามันจะรู้ว่าฉันอะสังเกตเห็นมันเหมือนกัน การเผชิญหน้ากันคงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้ อือฮึ เอาจริงๆนะ ผมรู้สึก ผมก็ยังไม่แน่ใจผมจำไม่ได้บอสในเนี้ยเป็นยังไง แต่ที่ผมสู้กับ mini boss มาเนี่ยผมรู้สึก mini boss ไอตัวนี้ยากที่สุดในบรรดาที่ผมเคยสู้มาเลย มันโอ้ แย่แล้วแย่แล้วแล้วไอ้เขียวๆไอ้เขียวๆโอ๊ยอย่า เฮ้ยทำไมมึงไม่เข้าเมื่อกี้ โอ้ โอ๊ยโดนอีกโอ้โห อย่า โอ้โห ตั้งใจใช่โอ้ นี่แหละ นี่แหละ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 อย่าอย่า นี่แหละนี่แหละนี่แหละอุ้ยมันดีเอ้ยไม่ไม่ดีแล้ว อย่าโอ๊ยหือ เฮ้ยโดนโดนขังเลย อย่าขึ้นขึ้นลงลงสิ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ๊ย โอ๊ยเราจะพุ่งไปหามันทำไมเนี่ยไม่เข้าใจไม่เข้าใจตัวเองไม่เข้าใจตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว โอ๊ย อย่าขยับสิ เรียบร้อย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  เดี๋ยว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  เอ่อเอ่อ อันนี้เกะกะแล้ว เกะกะแล้วเราขายทิ้งไปเลยดีกว่า อันนี้เรามีห้าชิ้นงั้นเราขายนี้ทิ้งไปเลย ขอไปอยู่แป๊บนึง ไปเร็ว เดี๋ยวถ้าผมเติมยาใน นี้ก่อน พุ่งตรงข้างหน้าเลย ข้ามไปได้ข้ามไปได้ข้ามไปได้ ข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้แล้ว ไอ้นี่มันไอ้วงวงไอ้เนี่ยมันคืออะไรอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มีใครรู้มั่ง แต่นี่ แต่จะเก็บไว้ใช้ในดันหน้าอะไรแบบนี้ ไม่เก็บไว้ก็ได้ ไม่ไหวแล้ว ขึ้นบน ไม่มีไปอุ้ย อ่าต้องไปหามันที่ของพ่อต่อด้วยนี่นะ ผมเห็นด้วยตาของตัวเองเลยนะ แต่ทางออกแหละหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้าน่ะอยู่ๆประตูมันก็ถูกปิดด้วยสลามสีเขียว แต่การตรวจสอบได้พิสูจน์แล้วว่ามัน perfect เลยที่จะเป็นที่กักเก็บพลังงานของมิติ หมายความว่ายังไง หมายถึงไอ้ไอ้ประตูวาร์ปปะ อะไรแบบนั้นปะ ใช่ไหม เห็นว่ามี มีทางปิด โอ้ย โอ้ ออกไป อย่ามาขวางทางหนู อุ๊ย อ๋อมันระเบิดให้เลยเหรอ ฉันเจอห้องที่เป็นเหมือนรังของอะไรบางอย่าง มันจะมี artifact หายากอยู่ตรงกลาง ให้เตรียมตัวที่จะมอบของบางอย่างไปด้วยนะ ไม่อย่างนั้น ผู้ล่อนเล่ ผู้พเนจรจะปรากฏตัวออกมา ก็ไอ้เขียวๆที่ผมเคยเจอใช่ไหม ผมจำได้มีรอบหนึ่งที่ ผมเล่นเป็นห้องหลังๆเลยอ่ะ ชั้นที่สามเนี่ยแหละ แล้วผมเจอห้องแบบนั้นอ่ะ อย่างที่เขาว่า แล้วผมก็ เอาของมาเลย โดยไม่ให้ของอะไรกลับคืนไป แล้วก็มีไอ้ตัวเขียวๆมาไล่ล่าผมทำให้ผมแทบแย่ ต่อไปก็จะเป็นบอสแล้วยาพร้อม ของผม พร้อมแหละ ยังไงก็เก็บยาได้ทั้งห้าขวดจนกว่าเราจะชนะบอสได้ แล้วก็หยิบยาออกมาไม่ได้อยู่แล้วไปเลย อะไรอ่ะ อะไรอะ อะไรอ่ะ อุ๊ยระเบิด เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร อุ๊ย ไปไหน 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 นิ่ง นิ่งๆกันเนี่ย อุ๊ย นี่เด็ก ไปไหนแล้ววาร์ปเก่งจริงเรา ไปไหนแล้วอ่ะ โอ๊ะโอ๊ะไม่เห็น ไม่เห็น โอ๊ย โดนด้วยเหรอ โดนด้วยเหรอ นึกว่าไม่โดน นึกว่าไม่โดน อยู่นิ่งๆไป นิ่งๆ โอ้โห อย่าเอ้ย อะไร อะไร โอ้ โอ้โหโอ้ย อย่า อย่า โอ้โห โอ้โห อย่า อะไรเมื่อกี้ ไม่เอาทำเมื่อกี้อีกไม่ได้ ไม่เอานะ ไม่เอานะ ไม่เอาทำเมื่อกี้ ไม่เอาทำเมื่อกี้ โอ้โห ท่านี้ก็ได้อย่าเอาท่าแบบเมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ อีกแล้ว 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 อือหือ โอ้โห ได้ตลบอะแล้วผมหยิบธนูออกมาไม่ทันอะ เดี๋ยวแล้วยาสองขวดแล้ว อีกนิดเดียว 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 เรียบร้อย สีชมพู ตายซะ ได้กุญแจมาแล้วจ้า ไม่มีของ drop เลย เดี๋ยวมัน drop ทีหลัง ไม่ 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 ไม่มี drop อะไรเลย ไม่ ไม่มีเลยเหรอ ไม่ ไม่มี เลยเหรอ แย่จัง อ่า เออ ขอเวลาผมจัดของก่อนนะครับ ทุกคนครับผม ของอันอื่นมันราคาแพงกว่านะ ก็แบบว่า ช่วยไม่ได้นะ บ๊ายบาย ตัวเธอ อ่าอันนี้ชี้มาทางข้างล่าง อันนี้ชี้ไม่มีโดนอะไรโอเค ออกไปได้ เรียบร้อย ประตูสุดท้ายเปิดจ้า อะไรอ่ะไอ้เขียวๆที่มันพูดถึงในบันทึกที่ผมเห็นก่อนหน้านี้ใช่ไหม สวัสดีครับคุณปู่ เทคการเดียนได้พ่ายแพ้ลงแล้ว และประตูที่ห้าก็ได้เปิดแล้วตอนนี้ เสียงถึงจริงมันยังไง พีทมันพูดถูกและตอนนี้เขาคงจะได้หลับอย่างสงบสุขแล้วล่ะ เธอน่าได้ประสบความสำเร็จมากกว่าใครอื่นที่เคยทำไว้เลยล่ะ ถ้าฉันจะขอให้เธอปล่อยมันไป อย่าเข้าไปในประตูที่ห้านั่น เธอจะฟังไหมล่ะ ถามมาได้ปู่ผมผมมาขนาดนี้แล้วปู่ ไม่มีใครรู้ว่าด้านหลังประตูนั้นมีอะไรอยู่ แต่ฉันมองเห็นนะ ประกายเล็งระยับในดวงตาของเธอนั่น ความอยากรู้อยากเห็น เธอน่ะไม่หยุดหรอกนะแต่ปู่ของเธอก็ไม่คิดว่าเธอจะหยุดด้วยเหมือนกันแหละ โชคดีนะวิว ขอให้ปลอดภัยแล้วกันนะ ขอบคุณครับปู่ ที่ช่วงนี้ไข่ยังไม่ฟักเลย มีวุธ อันนี้น่าจะขั้นสุดของผมแล้วใช่ไหม ไม่น่าจะมี อาวุธอย่างอื่น แล้วใช่ไหม อ่าทำได้แต่ผม ผมไม่อยากทำอ่ะ ผมเอาไปขายเลยดีกว่า อันนี้คือสูงสุดแล้วโอเค ลุงเกิดยังเนี่ย สิบสี่ วันนี้เราคือวันที่สิบสี่ใช่ไหม วันนี้ก็คือวันแรกของอันนี้ มันคืออะไรอ่ะ ลงทุนเนี่ย ยังไงอ่ะ ผมลงได้เท่านี้ อ่าถ้าผม ผมเอาปลอดภัยผมลงสัก เท่านี้ก่อนแล้วกัน เนี่ย อ่ะผมลงสักหนึ่งแสนก่อนแล้วกันนะ อยากจะลงทุนหนึ่งแสนใช่ไหมใช่ เอาล่ะให้ฉันแสดงเวทมนต์ให้ดูนะ อ่าฮะ จะเริ่มขึ้นย้ายตอนนี้ โอเค อันนี้เจ๊ไม่มี เป็นชานอะไรเพิ่มแล้วใช่ไหม ไม่ ไม่เลยเหรอ โอเค สวัสดีลุง ผู้คนบอกว่าตอนนี้เราได้เข้าสู่ยุคทองรอบที่สองของไลโนก้าแล้ว แต่ฉันบอกได้เลยว่าการค้าขายของเธอไม่เคยดีเท่านี้มาก่อนเลยใช่ไหมล่ะ ก็ใช่ เพราะของที่ขายราคาอย่างแจ่มเลยล่ะคะคุณลุง อันนี้ใคร โทโมะ ผมผมเหมือนผมเคยไปอ่านเจอเขาบอกเหมือนจะเป็นเพื่อนเราประมาณนั้น มันเปิดแล้วในที่สุดมันก็เปิดแล้วล่ะประตูที่ห้าน่ะ แต่มีแค่เธอเท่านั้นที่เข้าไปได้น่ะ อืมเธอคิดว่ามันเป็นเพราะว่า ไอเทมที่เธอเก็บมาได้จาก ตาบ้าพีชน่ะเหรอ งั้นก่อนจะลาจากกันไปผมจะไปขายของซะหน่อยแล้วกันนะครับผม มันมี quest ที่ผมต้องทำด้วยดังนั้น แต่วางไว้ด้านหน้านี่เสี่ยงจังเลยผมผมเคยโดนขโมยแล้วผม ไปทวงคืนกลับมาไม่ทันแบบเศร้ามากเลย อันนึงอะ เปิดร้าน จะเดินเตะๆอยู่แถวนี้แล้วกันผมผมกลัวมันมาขโมยอีกอะ อาริกาโตะใจมา เดี๋ยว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 ขอไป ขอมาเพิ่ม ไม่รู้หรอกครับคุณลูกค้า ไม่รู้อันนี้ช่วยครับซื้อเลยนี่โจรโจรไอ้เนี่ยโจรไอ้นี่โจร อย่า อย่านะ รู้นะ จ้องกันอยู่ดิจ้องอยู่ดิจ้องอยู่ดิอ่ะ ขโมยตังค์ใช่ไหมขโมยตังค์ใช่ไหมขโมยตังค์ไหมขโมยตังค์ไหมไม่ขโมย ขโมยไหมขโมยไหมขโมยไหม อ่ะอ่ะ เอาไงว่าไงว่าไง อะไรอะไรอะไรนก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  โจรอีกแล้วเหรอ ไอ้นี่ก็โจรไอ้นั่นก็โจร เมื่อกี้คนไหนมันคือโจรอ่ะไอ้นั่นปะ ปวดจระเข้อะไรนั่นนะ มองมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาโจรหรอ อย่าอย่าอย่าจำขโมยผมอ่ะเป็นเร็วไป ถึงแม้ความจริงผมจะเคยโดนขโมยมาแล้วก็ตามผมนะ ราคาไม่ดีเลยนะ ไอ้นี่ก็แพงไป อ่ะหกร้อยอ่ะ นี่ยังขายได้งั้นก็ขายราคานี้ต่อไป เนี่ยลูกค้าใจดีได้ไหมลูกค้าใจดีมามันมันก็ดีแต่คือผมไม่รู้ราคาของอะ แล้วผมก็ขายโดยที่ผมไม่รู้ว่าผมต้องตั้งราคาเท่าไหร่ในอนาคตอะ แต่นี้มันลำบากผมอยู่เหมือนกันนะ เอ้า ปิดร้านแล้วเหรอ หมดเวลาแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนสิ ของยังขายไม่หมดเลย โอ้ย เอา ของดันเจี้ยนสุดท้ายราคาดีเงินบาทเลยจ้า สามล้าน ผมเนี่ยแหละ เศรษฐีคนต่อไปยังไงล่ะ <laughs> เฮ้ยกลิ่นเงินนี่มันหอมดีจริงๆเลยนะครับผม นี่ของที่เหลือเดี๋ยวผมค่อยมาจัดการในภายหลังแล้วกัน งั้นก็ สำหรับวันนี้และในวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับ ลาก่อนนะครับผม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง